สาธารณสุขทีมงานทางโรงพยาบาลครับเหนื่อยกันทุกคนเพราะว่าทุกคนต้องการที่จะ ระงับยับยั้งโรคนะครับไม่ให้แพร่กระจายออกไปสู่วงกว้าง
นี่ก็ต้องใส่หน้ากากพูดไปก่อนนะครับเหนื่อยก็ต้องยอมนะ <laughs> สถานการณ์โรคติดเชื้อนะครับ ในจริงๆใน อันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่เราเห็นในสไลด์เป็นข้อมูลของเมื่อวานที่18ก็อาจจะจำคาบเกี่ยววันเวลาช่วงเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยนะครับเนื่องจากเราซักประวัติย้อนหลังไปนะครับ เดินทางโดยรถยนต์ส่วนตัวพร้อมกับเพื่อน3คนนะครับ หนึ่งในเพื่อน3คนนี้ก็จะเป็นผู้ติดเชื้อรายที่3ที่จะรายงานไปนะครับก็ไปที่เดียวกันนะครับก็ไปที่ระยองนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ประวัติว่าวันที่17 18 19 20 21 22นะครับ ก็ไม่ได้เดิน เขาบอกว่าไม่ได้เดินทางเลยนะครับเขาบอกว่าไปไหนก็ไม่รู้จำไม่ได้นะ นี่คือปัญหาของการซักหรือการสอบสวนนะครับ เคสอย่างนี้ถ้ายังไงก็ตามเดี๋ยวผมอาจจะต้องติดต่อเรื่องของด้านเทคโนโลยีนะครับต้องตามด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับว่าเขาไปเช็คอินที่ไหนนะครับหรืออยู่ตรงไหนนะครับแต่ว่าอันนี้เอาหลักๆก่อนนะครับเพราะเราจะไปตามทีละคนทีละคนจะเป็นไปไม่ได้หรอกนะครับต้องดูกรอบวงใหญ่นะครับ วันที่23นะครับช่วงเช้าเริ่มมีอาการ ก็ไปซื้อยากินเองนะครับ ในเขตอำเภอเมืองแล้วก็นอนอยู่บ้าน อาการไม่ดีขึ้นก็ไปที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับ แล้วก็ได้รับยามาทานก็ไม่ดีขึ้นนะครับวันที่25นะฮะ อาการก็จะคล้ายกับไข้หวัดนะครับเริ่มมีอาการคัดจมูกนะครับ นะวันที่25 26นะครับจมูกไม่ได้กลิ่นอันนี้อาการสำคัญเลยนะครับหวัดแล้วถ้ามีจมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่รับรสนะครับ ก็ทุกคนก็ลองไปตรวจสอบตัวเองนะครับ
นะคะและจะไปจังหวัดไหนถ้าอุณหภูมิเกินเราจะวัดอีกครั้งหนึ่งนะคะ มาใหม่นะคะล้างมือก่อนค่ะ ทยอยเดินเข้ามาเรื่อยๆนะคะตามให้หน่อยค่ะ วัดบัวขอบคุณค่ะ เป็นจุดสุดท้ายค่ะ เนาะเดี๋ยวกล้องจะได้จับใบหน้าและอุณหภูมิของทุกท่านได้นะคะไหนและไปจังหวัดไหนเดินเลยค่ะไม่ต้องหยุดแต่ให้เป็นเจ้าหน้าที่แยกนะคะถ้าไม่สามารถเดินออกทางออกได้เลยค่ะ ค่ะเดินมาเรื่อยๆเลยค่ะมาจากจังหวัดไหนและจะไป ทางฝั่งมือซ้ายและขวานะ เดินตรงมาเลยค่ะตามเสือได้สีแดงเดินต่อไปเรื่อยๆห่างกัน 1-2 เมตรจากใกล้กันระยะห่าง 1-2 เมตร ค่ะเดินไป ค่ะต้องไปฝั่งหัวค่ะ เพราะว่าอุณหภูมิของมือนะคะขอบคุณค่ะดูไปเรื่อยๆผ่านหน้ากล้องนะคะ ตามจุด ได้เลยค่ะคุณสอนเลย ผ่านหน้ากล้องได้เลยค่ะ
ไม่มี
มีแอร์ครับ